โอ้เบื่อ
โอ้ย
บะหมี่ละน้องลาใจเย็นลาเข้าใจผิดก็
ฮะ เย็นไหนยังบาพีบาพีเนี่ยละเฮ้ย
เข้าใจ วาย
เฮ้
มาเกี่ยวนะ
ยเคยเคยเคยออกมาเพก่อน
มาเกี่ยวเดี๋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 ยว
อีปี เคยมีไหนเนี่ยช่วยลากกันมามีแล้วมามีละเย้ย
อ๋อไอ้ยังอีล่าอีล่ายังอย่างมาเดี๋ยวเด็กเต็มบ้านเต็มจองอย่างน่ะไอ้ยังไงฮะ
โอ้ ย อยู่นะ ตาคืนน่ะใครเป็นใครบอกว่ามันเข้าห้องล่ามันงัดประตู
ยังยังยัง
โอ้
อ่ะ
ยังยังโอ้โห
ตายอุ้ย
ไอ้ยังล้ำเหลือ
เอา
ยังล้ำเหลือยังล้ำเหลือ
เฮ้ย
โอ้ไอ้ยังล้ำเหลือล่ายังล้ำเหลือนี่
โหโหโห
ตาคืนใครเป็นใครบอกว่ามันงัดประตูห้องเข้าไปหาล่า
เข้าไปหาล่ามันนี่อย่างขึ้นล่าห้อง
ก็เงี้ยมอนะแก
เยี่ยมหมดเลยโอ้ เบื่อ บะหมี่ละน้องเมียก็บะหมี่แล้วบะหมี่แล้วล่าเอ้ยเยี่ยมหมดเลย
โอ้โห โอ้ยโอ้ยอีล่ามาเดี๋ยวนี้
โอ้ ย ได้ละ
ยัง
จะไปแจ้งผู้หลวง
เออไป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 
อยู่นี่เนอะอยู่นี่เนอะ
มึงอยู่นี่ไหนล่ะเนอะเดี๋ยวเป้มึงมีวิธีเดี๋ยวมึงรอนี่กำอยู่นี่รอกำเดี๋ยว มึงเอานี่ไปล่ะ คืนนี้ไอ้โมฮันมันตึงจะย่ามมาแหม มึงกำสักคิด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 คืนนี้มันตึงย่ามมันตึงมาหามึงแน่นอน
วิธีนี้ได้ผลแต่ดอ
แน่นอน
เจ้า
อ่ะไปจัดการเลยเจือปีมึงนี่
โอเคเจ้า อีปี้ เอาแอมแล้วเอาแอมแล้วอีปี้ใครก็ได้ช่วยล่ากาม
โอ้ ไอ้อย่างรับเหลืออีล่าเฮ้ยนี่อย่างมาเดียวนี่
มันเอาแอมแล้วแต่คืนน่ะไผ่เป็นไผ่หมูลุบลุบลับลับห้องลาอย่างปอยหลวงอ่ะ
โอ้ นี่ไหน โอ้ ก่อนอย่างปั๊บปั๊บ
คนหนึ่งเข้าคนหนึ่งออกอะยังหมู
โอ้ตายละตายละเนี่ยใดเนี่ยมาเดียวเนี่ยสภาพเรื่องนี้ปี้มึงน่ะจะป้าไปหาเขยต้องถึงหูป้าหลวงเท่านั้นไปปี้มึงจะป้ามึงไปแจ้งป้าหลวงกูจะพาไปฟ้องไอ้เขยมาเดียวนี่ลืมป้าหลวงแน่นอน
อ้าย ปี้ เนี่ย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  มีคนขีดคนขีดเนี่ยลาขีดเองกับมือเลยเนี่ยขีดขีดเนี่ย เนี่ยลาเป็นคนขีดเองกับมือแต่คืนเนี่ยคนขีดคนขีดเนี่ย
เอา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 
เนี่ย
ไอ้ผู้ชมคนนี้นะ
แม่น
ห้องเคยมามาเดี๋ยวนี้เคยห้องมันมามาเดี๋ยวนี้
เคย
วาย
เค
มาเกี่ยวนะ
ยเคยเคยเคยออกมาเพก่อน
มาเกี่ยวเดี๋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 ยว อย่างกันอย่างกันเชี่ยวอย่างกันอย่างกัน
เนี่ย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 ศิลาบอกว่ามีคนเข้าหาลาเมื่อค่ำเมื่อคืนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวละ
ตาคืนนี่ก็เข้าไปเนี่ยลาเอาเนี่ยขีดคนขีดคนขีดคนขีดเนี่ยบาได้ล่าหมายอม
โอ้ใจเย็นๆเข้าใจผิดกา
บาพีดบาพีดล่าเป็นคนขีดกับมือเลย
โอ้ เดี๋ยว
ตึงหมายอมคนเนี้ยล่าเป็นคนขีดอันนี้หนึ่งขีดอันนี้ก็หนึ่งขีดคนขีดคนขีดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวละละ
เคยต้องปาล่าไปหาตำรวจล่าจะแจ้งความล่าตึงหมายอม
ละละละ เดี๋ยวเดี๋ยวละ
บาได้
เคยห้อนเคยห้อน
โอ้ล่าจะเอาเรื่อง
ถึงไหนถึงกันกันละ
ถึงเลยถึงกัน ฮะ
ไม่ยัง
เคยมีสามขีดโอ้
ฮะ หินก็มี
ย
หินก็มี
โอ้ย
หาก็มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมู่เดียวกันหมด
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ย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 